ฮาดิงเพนครอฟอะคาเดมีคือโรงเรียนเฉพาะทางวิทยาศาสตร์ทางทะเลที่ดีที่สุด เคยส่งออกบุคลากรทรงคุณภาพสู่องค์กรชั้นนำระดับโลกมาแล้วจากรุ่นสู่รุ่น อานาดักก้าเป็นนักเรียนชั้นปีหนึ่ง และจะเลื่อนเป็นปีสองในอีกไม่ช้าไม่นาน ขอเพียงผ่านการทดสอบช่วงสุดสัปดาห์นี้ไปได้ นั่นควรจะเป็นเรื่องเดียวในช่วงเวลานี้ที่อานาต้องกังวล เพียงแต่หายนะมักมาเยือนโดยปราศจากสัญญาณเตือน ด้วยการโจมตีเดียวของศัตรู ทุกสิ่งในชีวิตเธอก็กลับตาลปัตร การทดสอบที่นักเรียนปีหนึ่งตั้งตา รอคอยแปรเปลี่ยนเป็นโมงยามแห่งความเป็นจริง ความลับที่ซ่อนเร้นมานานกว่าหนึ่งศตวรรษ พันธกิจของฮาดิงเพนครอาโฟล ขุมทรัพย์ใต้สมุทรในตำนาน สารพันปัญหาถาโถมเข้ามาเป็นคลื่นลูกยักษ์ ผลักให้อาณาเดินไปบนเส้นทางที่ใครก็ไม่คาดฝัน เธอต้องนำทางผองเพื่อนฝ่าสถานการณ์วิกฤต และไขทุกปริศนาที่ปรากฏตรงหน้าให้ได้ เพราะบททดสอบใหญ่ที่ไม่มีใครร้องขอนี้ มีชีวิตของพวกเธอทุกคน และอาจรวมถึงชะตากรรมของโลกเป็นเดิมพัน ติดตามได้ในมรดกลับใต้ทะเลลึก อ่านต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปค่ะ